สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไท เจ๊ตังพารวยนะคะ ค่ะ
ติดหน้าไปอยู่ทั่วที่ประเดี๋ยวผมเบิ่งอยู่อะ
นั่น คุณพ่อเราหุ่นจักเจ๊ตังอยู่เด้อพี่น้อง
ไปหา
ค่ะ
อยู่ทั่วที่ประเดี๋ยวเจ๊ตังมาแต่ละ
ตรงไหนเราเบิ่ง
แม่นค่ะพ่อ
ไป มาแต่เราไปลงไป
เราเราเบิ่ง
ค่ะ
หลวงปู่ไห่นี่แหม่มันน้อยทีนี้ผมก็เลยบ่อยากก็เลยว่าสิเติมดวงน้ำปูหลวงปู่อยู่
ค่ะ
ไปไปเสริมนั่นก็ถืออย่างนั้นแล้วซื้อเสริมอ่ะผมไม่ได้ไปเสริม
ค่ะ ดวงเฮาบ่มี
เสริมดวงให้มันดวงตึงขึ้นนั่นเนี่ย
ถ่ายไปเรื่อย
นี่มันต่ำลง
ค่ะ ค่ะ
ขันผมว่าขันผมซื้อเนี่
อืม
บนเสนีล่างเสนี
ยผมก็ไม่ค่อยถือ
ค่ะ
ผมก็กันเอฟซีก็ว่าถือน้ำมานะกันผมว่าซื้อแค่เนี้ย
อืม คือว่าคันพ่อเฮ็ดแนวทางให้พ่อจะบ่ซื้อ
แม่ส่วนมากคือว่าซื้อ
ให้ FC เบิ่งเอา
แม่นไอ้แน่
ถ้าชอบถ้ามักก็ให้พิจารณาเนาะค่ะเนาะ
แม่น
นะคะ
ผมซื้อมันก็ค่อยออก
อ๋อ
แต่ถ้าทางก็ถุยนี่แหละ
จักมันเป็นจั่งใดเนาะพ่อผู้เฮ็ดนี่เนาะค่ะ
เออเป็นยังไงเนาะ บ้านกับว่ากราบบ้างหันอ่ะ
ค่ะ
ถ้าทางที่หูอยู่ว่าอยู่หลักสีบ่ได้อันซี่น่ะ
ค่ะ
ยังคอยไปแหวงไปหลักหน่วยนี่มัน
เออ
มันเดือดตายไป
จับจุดถูกแล้วบ่ครับ
งวดว่างหันพ่อให้ตัวใดค่ะ
ครับ
ไอ้หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่ค่ะท่านผู้ชม
กับ กับกับหกสี่
หกสี่
ว่าได้ไอ้สี่หกก็แล้วเฮ้ยมันเงินหลายเลยงานน่ะกลับไปกลับมาอยู่
เขาทั้งบนทั้งล่างตัวนี้เนาะ
แสดงว่าเลขข้อในเขาทั้งบนทั้งล่างมันบ่ครับงวดที่ผ่านมา
แม่นะมันก็ ก็มันทำบ่ถึงแหล้วแบบน่ะ
ค่ะ
FC เพิ่นเจ๊งเพิ่นก็ดันอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
คนละเพิ่นมีดวงเพิ่นได้ปั๊บแล้วเด้
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อ
สวัสดีครับผม
อ่า
สวัสดี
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 ครับ
คุณพ่อ
คุณพ่ออีกรอบ
พ่อไสว
ไสวนะค
นะครับ
ครับ พ่อไสวมือนี้ทีมงานจากกาฬสินธุ์เนี่ยตามพ่อไสว
ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถึงที่เลยนะครับเดินทางมาหลายร้อยกิโล
ครับ
เดินทางมาเพื่อ
แม่นหลายร้อยกิโลอยู่แล้ว
พ่อสวัยดังหอดกาฬสินธุ์
FC นะคะ
อ่าพ่อไสวโอ้ดังทั่วประเทศ
ค่ะ
ดังทั่วประเทศกาฬสินธุ์ก็ได้ยิน
อ่านี่ทีมงานเนาะคุณทำนำโชคแล้วก็เจ๊ตัง
ครับ ครับ
คนภูไทยนะครับมือนี้
มาเอาแนวทางนำกันพี่น้องให้โชคให้มาน้ำน้ำกันงวด
มาตาม
เออขอให้ถึง
นี้ ค่ะ
ขอให้ FC ถึง
ค่ะ
อ่ะผู้เฮ็ดก็เฮ็ดอันบ่ถึงไงก็อู้เป็นละลอยเลยเนี่ย
ผมมีกำลังใจบ่ครับ
แม่นคือร่างใจเฮ็ดให้ย่านผู้มาเอาก็โอ้ยน้อยใจนำสิ
ค่ะ งวดที่แล้วนี่ให้ตัวเลขทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อ
แม่น
ค่ะ
แต่ว่านี่มันสิไปแบบใดผมว่ามีหัก
นี่
อื ม
ม่วน
ที่พ่อว่ามีหาเด้
มันมันเป็นเรื่องธรรมดาดอก
ค่ะ
เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่ามันเข้าบ่นะ
เลข เข้าเลขหลุดเนาะ แต่ว่า
อืม
แต่สูตรเนี่ยมันได้เข้าตลอดเลย
มัก
สูตรมันได้เข้าหลายๆสูตร
มักตัวนั้นไหม มักที่ว่าหลักสิบไหม FC ให้ตามตัว
หลักสิบล่างอ่ะ
ครับ
แต่มันเข่ามันก็เดินน่ะโดนโดนแล้วครับมันเข่าทานว่าเข่าได้ละวันนี้เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
ถ้ามันเข้า
เมื่อบางหันก็เข้าบ่
ฮะเอามันบ่เข่าเด้อบางหันมันก็บ่สื่อขึ้น
เข้าแต่หมูจับคู่ไอ้
เออมุจับคู่ไปเออมันมีหกสี่เหลี่ยมบ่เข่ามันบ่เข่าตัวอัน
สี่หนึ่ง อืม
ตัว
ตัวกันบอกครับมันเข้าตัวกัน
มันบ่เข่าตัวนั้นแหม
อืม
มันบ่เข่าตัวสามตัวแหม
โอ
ครับ
้
ผมได้หกมาอยู่แล้วมันว่าล่ะ
ค่ะ ได้หกมาแล้ว
เออบัดนี้มันตัวสามตัวเลขล่างน่ะมันบ่เข่าแหม
โอ้เลขล่างบ่เขา
อืม
เออ ผมก็เลยจับให้เป็นหกสี่เออ
ค่ะ โอ
แล้วดอกสี่ห้ก
เนี่ย
ออกตัวกันอ๋อครับ แต่ว่าพอเนี่ยก็รู้สึกว่าพออยากให้ตรง
แต่ว่าเออหกผมเอาไว้ไทยอย่างเดียวของหันน่ะ
ๆ ครับ
หกอ่ะมันต้องมีอยู่แล้วเห็นได้ก็มีหก
อืม แต่แต่ว่า FC เพิ่นเบิ่งพ่อตลอดเพิ่นก็สิฉลาดอยู่ดอกเจตังว่า
ไปออกสลารัฐยังที่มีหกอยู่ เออแม่ดูพ้นตลาดมันก็ติเข้าทายอยู่
แต่ว่าผู้เฮ็ดนี่ก็อยากให้ได้เป๊ะ
เอ้ยผู้เอกก็อยากให้ถือนะครับผม
อยากให้ถือทุกงวดแล้วเนาะ
ๆค่ะ
ผู้เอกอยากให้ถืออยู่ดิ
ค่ะ เอางวดนี้ละพี่น้อง
จังหวะตัวผมก็สิเฮ็ด
ธรรมดามีเขามีหลุดก็
ก็เฮ็ดสูตรเนาะมันก็
แต่ส่วนมากสูตรพ่อไสวนี่จะเข้าแล้วก็เดินดี โดย
สูตร
ค่ะ
เฉพาะหลักสิบนี่
ก็ สูตร
สี่สิบสี่สิบแปดบ่สี่สิบเจ็ด
สี่สิบแปดสี่สิบหกงวด
สี่สิบ
สี่สิบหกงวดผิด
ครับ
ผิด
หัวถ้าผิดสาม
ผิดสามงวดซ้อนซ้อนเลยนะมันขอทา
อืม สุดยอด สุดยอด
สี่สี่สิบเท่าไรก็พอ
สี่สิบหก
สี่สิบ
สี่หกสี่เจ็ดหรอ
สี่สิบเจ็ด
สี่เจ็ดถูกปะ
ผิดสาม
ผิดสามงวด
สี่สิบเจ็ดงวด
ครับ
เอามาผิดแต่ไทยเนี่ยมาผิดแต่ไทยแตะกอน
ผิดสามงวด
ครับ
น่ะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยอ่ะโอ้ยเท่งวันนี่น่ะ
อื ม ค่ะ
แสดงว่างวดนี้จะเป็นงวดที่สี่สิบแปด
แม่น
ครับ
บางออกที่สองเนาะผมก็บ่จับให้ไปฮอดที่สองแม่ผมผมฮู้อยู่วันนี้ก็บ่ให้นี่แต่ออกออกออกสามตัวจริงอยู่
ค่ะ ค่ะ
หกศูนย์ยังไปกันนี่
อ๋อ
มันน่ะผิดบางแปดเก้าที
ครับ
งวดแปดเก้าบ่พ่อ
แปดเก้ามันอยู่บนเฮ็ดให้บนมันออกล่าง
อื มเฮ็ดให้บนออกล่าง
เพียงแต่มันสลับแม่นบอกตัวเลขนั้นเข้าอยู่อ๋อครับ
แม่นมันสอบสลับ
อืม
หนึ่งสองกันเนาะเอาเนี่ย
ครับ ครับ
เอ้ยให้หนึ่งสองมันออก
โอ้ยซ้ำนั่นก็สุดยอดแล้วคัน
สองหนึ่งเซฟเลย
FC เพิ่นตาม
พวกพวก
ไม่เกลียด
เนาะ
FC มันน่ะฉลาดสื่อได้พอ
แห้งเลยเนาะ เอาลังคนเพิ่นกับแม่นอยู่เพิ่
ครับ
อะ
นฮีไปทำฮีไปนี่เอฟซีก็ได้
ส่วนมากเพิ่น ครับ
ฮีไปฮีมามันหลงทางกันได้เสียที่แม่นว่า
เอา
ครับ
มันหลงทางกันได้เอฟซีอ่ะ
เอาว่าที่พ่อที่ปล่อยบนรางหรือว่าจะปล่อยแต่บนแต่รางก่อน
ปล่อยทั้งบนทั้งล่างอะ
ครับ
ปล่อยเบิดเลย
เนาะมันก็พร้อมกันเลยแม่น
เอา
โค้งสุดท้ายเนาะพอเนาะ
แม่นถือว่าพวก
อ่ะ
อืมมันไก่มือแล้ว
ไอ FC เพิ่นไปพิจารณาเพราะว่ามันไก่มือแล้วเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
อ่ะเตรียม
เลขพ่อนี่ไปยักสุดครับบนเนี่ย
บนสามชุด
หางเดียวเลยบ่
สามชุด
อ๋อสามสุด
สามชุด
ตามจริงก็ไม่ที่หาหกชุดไปละ
ค่ะ
ครับ
อืม
ไอ้เพิ่นไปจับเอาเองหาแปดผมมาจับให้
ครับ
อืม
อืม
กี่สี่แปดเสร็จผมก็มาจับให้
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันเป็นหลายตัว
ครับ
เอาถ้า
เอาชุดเน้นๆพอ
มาหาเก่าเห็นตามนั้นละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่อยากให้เพิ่
ครับ
เดี๋ยวเขียนไปก่อนให้
นลงทุนหลาย
เออเขียนไปก่อน
ให้ให้เราบอก
เขียนให้เพิ่นเขียนตามนั้น
บุญบุญทำเขียนไปเลย
เขียนไปก่อนครับผม
อ่า เขียนไปเลยมีมี
อ๋อสำหรับแนวทางพอที่เขียนไว้บ่ครับหนึ่งห้าเก้า
เด เด่นบน
แม่แม่นครับเดี๋ยวเราผมเขียนไว้
อืมเด่นบนเก้ากับแปด
เด่นเก้า
เก้ากับแปดอ่า
แมันบ่
แม่น
เขียนเขียนตามที่เราเขียนไว้
ครับ
ถ้าบ่มีสิแปดกับเก้าเดี๋ยวผมจะเอาให้ฟัง
ครับ
ถ้าบ่มีแปดกับเก้ามาขันมันลุกไปล่างดิ
ค่ะ
มันจะเสียเปรียบมันดิ
ครับ
ค่ะ
อันนี้บอกให้ฟังมันมันเคยถลำผมเดือนนึงแล้วถลำเดือนนึงสองเดือนแล้ว มันมาค้าไปออกล่างเนี่ย มันจะเสียเปรียบมัน อันนี้ผมไม่ได้ให้ดอก
ค่ะ
อันออกล่างเนี่ย
โอ้
บางทีมันก็กอด
มันจะเป็นหาแปดหาเก้าล่างบ่ผมก็บ่รู้
บางทีก็กอดกันมาได้นั่นตัวแปดนั่น
น่าจะกว่ากันมา
FC ต้องสลาดแล้วฟังแบบนี้พี่น้องให้พิจารณาพอหมายความว่าจั่งซั้นเนาะ
แม่น มันว่ามันว่าแม่นว่า มันก็กว่ากันมาเรื่อยไหม
ค่ะ
เพียงแต่ผมตกรวมอยู่เรื่อยนะ
เอาบุญธรรมเขียนใหม่เขียนงามๆสวยๆ
เอาเขียนไป
ตัวใหญ่
แต่ว่าขันมันขันมันหาตัวนี้มาอยู่บนวะ
ๆ
ครับ
ขันมาอยู่ขันมาอยู่บนอยู่ล่างกันแล้วแต่ผมจะฟัง
อืม ครับ
ถ้าหาอยู่นี่ถ้ามันจะขึ้นมาอยู่บนเฉพาะหามาอยู่บนเฉพาะมันเนาะมันจะบ่มีแปลก่อนบ่
ครับ
อันนี้เว้าเรื่องถึงแปลเก้าเนาะไอ้ผมก็ได้เว้าไปหลายหลายหลายอย่าง
ครับครับ
มันจะออกหาหนึ่งหาศูนย์ทันทีเลยเรื่องบนน่ะ
ครับ พอให้งวดนี้ให้แค่นี้
แต่ผมไม่ได้ให้ดิ
ครับ
ผมบอกให้ฟังซื่อ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ๆผมบอกสู่ฟัง
มีตัวไหนนะครับ เอาบอกพร้อมพี่น้องเขียนไปพร้อมกันก็ได้
ห้าเก้านี่บอกครับ
หนึ่งห้าเก้าเลยบอก
แม่หนึ่งห้าเก้า
อืม ครับหนึ่งห้าเก้า
สามตัว หนึ่งห้าเก้าแล้วก็
ชุดเดียวสำหรับทำสามตัว
ตามตัวแม่
สาม
ครับ
ถูกต้อง
ตัวบน หางเดียวแล้วก็
อืมตัวไหนหางเดียวตัวนี้
ตัดออกมา
อันเดียวก็
ครับ
ก็เป็น
พอแล้ว
หาเก้า
ครับ
มันเป็นแม่นมันเหลือ
อืม จะมีห้าเก้า ก็จะมีสี่เก้านะครับ
แม่น
อันนั้นบน
อันนี้เป็นแนวทางบนนะครับ
เขียนเขียนแยกสองฝั่งนี้ก็ได้เพราะว่างวด
ครับ
เขียนแยกไปเลยชัดเจนเนาะ
นี้
ครับ
ค่ะเนาะ
ปล่อย
ล่างนี่มันจะ
ปล่อยทั้งบนทั้งล่าง
เด่นจะได้พอล่างเนี่ย
มาสองสี่ห้า
ครับ โอ้จะมาสามตัวเลย
เลข
นั่น
ครับ
เด่น
เป็นเลขหลักเป็นเลขอัน
เลขเด่น
รับรับสิบนะ
นั้นละ เลขหลักสิบมาแล้วเนี่ย
เป็นเลขประกบ
อ๋อ
แม่นเลขหลักสิบนี่ละ
เป็นตัวประกบเนาะพ่อเนาะ
แมน
สองสี่
มีสี่มีห้า
มีห้านะครับ
แม่นมีอยู่สามตัว
เก้ากับแปดนี่มีสิทธิ์มาบนกับล่างอยู่แล้วใช่ไหมพ่อ
อ่ะคุณพ่อจับคู่ให้สามชุด
แมนครับ
ส่วนมากสิมาหลักสิบแม่นบ่ครับ
ห้าศูนย์
แมนครับ
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสี่นะครับ อันนี้เป็นเลขเด่นนะครับอ่ะวงกลมให้เลขเด่นของของคุณพ่อนะครับ
นี่ละเลขหลักสิบนี่ละที่ว่า สี่สิบหก
พ่อจับคู่
สี่สิบเจ็ดงวด
เออน้ำเทียเขาก็อาจจะซื้อมักสองเขาซื้อสองหนึ่งสอง
สิบสาม
ครับ
ศูนย์ก็ได้นี่นะ
อืม
ซื้อหนึ่งที่ศูนย์ก็ได้ แต่ผมไม่ได้จับให้แต่ว่าเป็นตัวเด่นตัวจริงอยู่แต่ว่าตัว
เขียนย่างบรรจงเลยย่างงามเลยเดี๋ยวพี่น้องสิเห็นบ่ชัด
ตัว ตัวมันเด่นแท้มันคือเด่นหาเนาะ
ค่ะพ่อ
นั่น นี่ตัวเด่นแท้
นี่ยังก็ตัวเด่นแท้ว่าจะได้กับพ่อ
ตัวเด่นหาว่าตัวเด่นแท้ๆมั้นน่ะ
โอ ตัวเด่นแท้คือหา
หาตัวนี้มาแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวงอีกเทื่อนึงเขียน
ครับ
มาแห้ง
อันนั้นก่อนเนาะ
ค่ะ
ที่สุด
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้คุณพ่อวงกลมให้นะครับสำหรับตัวเน้นนะครับ
อ่ะ
ผมบอกเลยครับเด่น
วงเห็นหลดแล้วว่ะ
เด่นเอ่ออะไร
อ่ะบ่ต้องแดงเงาดอกเอาอย่างสั่นเลย
หา หาศูนย์ก็หาหนึ่งอะละผมตัดว่าขาดดอกสองตัวเดียว
ครับ ไปไซบอลอดบ่พ่อ
แม่คือว่าบ่รอดหรอกครับมันออกหาเนี่ยบ่รอด
ไม่รอดนะคะ
บ่รอดเลยหาตัว
จอดอยู่หมองนี้
จอดจะมองนี่ให้ FC ถือคือที่
เรียบร้อยอ่ะตัวเน้น เน้นที่สุด ตัวใดเนาะเน้นที่สุดนี่
อ่ะสำหรับคุณพ่อวงไห้นะครับ
วันที่เรียบร้อย
จะมีห้าเก้านะครับห้าเก้าบ่พ่อ
ห้าเก้า
แม่น
สำหรับแนวทางบนนะครับสามตัวเน้นๆเลยนะครับ หางเดียวหนึ่งห้าเก้า
สามตัวหนึ่งห้าเก้า
สำหรับแนวทางล่าง เน้นๆเม็ดเดียวห้าศูนย์ตัวกัน
ห้าศูนย์
ต่อหาหนึ่ง
ห้าหนึ่งและห้าสี่
หาหนึ่ง
หาหนึ่งหาหนึ่งตัวหนึ่ง
หาหนึ่งน้ำ
ห้าหนึ่งเนี่ยครับ
แม่น
วงน้ำบ่ครับ
วงน้ำสิ
หาหนึ่งวงตัวเนาะวงไงแถละวงไงแถคุณพ่อ
อ๋อ วงวงวง
อ่าบ่เป็นหยังได้
อ๋อกันพลาด
เพราะว่ามันตัดว่าขาดสองตัวเดียว
โอเค
ครับ
ค่ะ
เอาให้พ่อถือให้เบิ่งจักหน่อยบัดนี้
เอาเอา
อ่ะ FC จะได้เบิ่งนะครับ
เดี๋ยวพี่น้องสิว่ามันโดนแล้วบ่ได้ลง
ผมจะว่า
โชว์ได้ป่ะนี่พี่น้อง
อ้าวโอ้หลายกล้องนะเด้อพี่น้องมื้อนี้อาจจะถ่ายบ่ค่อยตรง
โชว์แบบเต็มเต็มๆเลยนะคะ ท่านผู้ชม เออพอไม่ต้องขึ้นสูงจังเห็นหน้าพอ
อ่า
วันนี้ถ้า
อ่า
อ่า
ถ้าหาตัวนี้นะถ้ามันบ่มีหาหนึ่งหาศูนย์ตัวล่างเนี่ย มันต้องขึ้นบนแน่นอน
ครับ
มันจะเป็นชนิดนี้นะ
ครับ
มันเคยเดินยังสั่นบ่ครับ
มันเคยเดินตั้งเทียตั้งเทียก็เดินหัวกล่อมแบบนี้แล้ว
ครับ
ค่ะพ่อ โอ้นี่เด้อพี่น้องค่ะ
ต่อสู้ฟัง
สำหรับตัวเลขนะคะอ่ะ
แต่มันบ่ขาดหาแน่นอนนวดเนี่ย
แคปหน้าจอไว้นะคะ
บ่มีหาว่าถึงเด็ก
ไผบุมีหา
บ่มีหาบ่ถึงเลข
แมนถูกต้อง
บอถือเลข
มั่นใจคักบ่งวดนี่
มันใจมันมันใจกันเลย มันเข้าทุกสูตร
เด้
แมน
โอ้หานี่
หา
มาส้นกันสิบ่พอหมายถึงเขาสูงอืมครับ
หารถเข้าทุกสูตรเลย
อ่าพี่น้องแคปได้แคปแคปแค
ว่าสุดยอดเลยหา
ป
เอาบอกแกนสรุปตัวเลขให้แน่
ตัวน่ะ
สรุปตัวเลขบ่
ครับ
ค่ะ
อ้าว
สรุปตัวเลขค่ะ
เด่น เด่นบนมีแปดกับเก้าเนาะ
ค่ะ
ส่วนจับคู่สามตัวมีหางเดียวหนึ่งห้าเก้าแล้วก็สองตัวมีห้าเก้าหกเก้าแล้วก็
สี่เก้า
สี่เก้าเนาะอันนี้บนส่วนล่างล่างนี่ตัวสำคัญเด้อเพราะว่าพอพอต่อไปเคยบอกว่า
ค่ะ
ครับ
สูตรล่างเนี่ยจะมั่นใจกว่าบน
อืม
ครับ
แล้วก็เลขที่สามตัวอยู่ข้างบนเนี่ยคือสองสี่ห้าเนี่ยเป็นเลขหลักสิบ
เขาบ่อย
ค่ะ
แม่น
ตัวประกบเนาะ
อ่าสี่สิบเจ็ดงวด ผิดอยู่สาม
สิบสามหวด
ค่ะ
ครับ
สรุปแล้วต้องมาตัวหนึ่งภายในสามตัวนี่หลักสิบ
นี่ แมนแต่แต่ว่าจับจับคู่ให้
แม่น
อืม
นี่พ่อจะไว้
คันคันนั้นเขาว่าสามตัวนี้โดน
ครับ
ฮะ
ที่จับกูไว้เนี่ยโดนแน่นอน
ครับ
สามตัวนี้หลักสิบไม่เคยพลาด
อืม
แม่น
สี่สิบเจ็ดงวดหลุดสามงวด
แม่น
ค่ะ
คันคันบ่มีสามตัวนี้ถือว่าจับคู่ก็บ่ถือคือกัน
แสดงว่าหลักสิบ
ครับ
คือบ่มีซีครับอยู่หลักสิบ
คุณพ่อเป๊ะเนาะ
อ่าก็ต้องหา
จับจับคู่แล้ว
หาที่คือเก่าวะมันก็เป็นอยู่หลักสิบคือเก่า
เด้สีแล้ว
หาอายุหลักสิบที่หลักสิบแม่น
อ่า
อ๋อ
บ่ถูก
หลัก
เอา
ต้องบ่
หน่วยอะติ
เอาเอาเอามันจับคู่กันแล้วเนาะ
มันมันถูกต้องบ่หั่นดิ
แสแสดงว่ากอดข้อกันมาตัวหากับสี่
อ่า
แม่นถูกต้องครับ
อืมอ่าครับ
ครับ
คือที่หาก็ได้นะ
ครับอ๋อแม่นความพ่อเนาะครับเนาะ
แม่นน่ะมันเป็นไปตามหลักของมัน
ครับ
จับหมดยันบ่มีเงินซื้ออยู่เพราะว่าให้
ครับ
อ่าโอเคครับ
สลัดเบิ่งเอา
พี่น้องเบิ่งโดนแล้วเดี๋ยว
เอาตามนั้นละเนาะ
ค่ะ อ่าโอ
เป็น
ครับ
เคพอลงกัน
เดี๋ยว โชว์ตัวเลขโดนอีก
เอาตามนั้นละ
ต่อคุณพ่อมั่นใจเนาะครับงวดนี้เนาะ
หานี่บ่มีนี่ก็ถือเลขเดียว
บ่ถือเลข
ครับ
ติดหาแท้ๆตั้งสิบนสิลังต้องมาติดให้เห็นเลยอยู่หลัก
ครับ ครับ
ถามว่าถือว่าไงบ่เห็นไหม
ไว้แก้ภาวะบ้านเลยแหล้ว
เบ้
ครับ
แก้ผาแน่นอนบ้าน
ย
แม่นอมาเลยกล้าเท่านั้นเลยแหล้ว
เออถ้าถ้าบ่มีหา
ว่าจะไดก่อว่าจังไดก่อ
อันบ่มีอ่ะหานี่แก้ภาวะบ้านซะดอก
คือเว้าคอยแต่มันใจอยู่บ่
เอาบ่บ่มั่นใจดิว่าสิออกหาหนึ่งมื้อนี้ในใจเด้อเนี่ย
โอ้
แม่นบ่พ่อ
แม่น
อุ้ย FC ฟังเด้อพี่น้องฟังเด้อ
ว่าสิออกหาหนึ่งนี่เนี่ย
แก้ผ้าอ้อมบ้าน
ค่ะ
แม่น
แก้ผ้าหยังเนาะบัดแก้
อืม
หาหนึ่งเนี่ยตัวสำคัญน่ะ
กางเกง
แสดงว่าพ่อมั่นใจแฮงเนาะ
แต่ว่าเนี่ยระวังให้ดีเนี่ยมัน
ค่ะ
เก้าหาหนึ่งก็ได้แม่นบ่เอาเอาให้ฟังซื่อๆดอก
ค่ะ ค่ะพ่อ
ถ้ามันพวกนี้มันมาอยู่หลังนี้ตามจริงมันอยู่หลังหน่วย
ค่ะ ค่ะพ่อ
ครับ
หลังหน่วยแปลก็อยู่หลังหน่วย
ครับ
ค่ะ
งวดเนี่ย
ค่ะ
มั่นใจได้เนาะพ่อเนาะ
สี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยอยู่หลักสิบอย่างเดียวบ่ไปไส
ค่ะ อ
อ๋อื
ม
สาธุเด้อพ่อเด้อ
แม่นบ่ไปไสเลยสี่ตัวเนี่ย
ให้ FC เพิ่นเลย
ค่ะ เขา
ตื่นกันไปง่ายๆ
ถ้ามันเข้านี่มันเนาะ
วันนี้มันจะแห้ง
แม่นมันเฮ็ดให้ที่ถึงเนาะไอ้เพิ่นมาเอาเพิ่นก็มาไกลแม่นบ่ถ้า
ค่ะ
ครับ
คนตามมาไกลดิค่าบอกน้ำมันค่าอยู่หากินสิเบิดหน่อยบ่ละมื้อหนึงก็แม่นบ่
โอ้ยก็หมดหลายแล้วพ่อเอ้ย
ครับแม่นอยู่ครับเบิดหลายอยู่ครับ
เอาแม่นแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้คนเบิ่งหลาย
บ่ทันได้ซื้อเลขบ่ทันได้ซื้อเลขก็ขาดทุนแล้วว่าติ
แม่นไอ้เบิ่งคนเบิ่งหลายเพิ่นก็มีกำลังใจผู้มาทำอ่ะแม่นบ่
ครับ
อ่าคันซั้นก็
แต่ว่าสักงวดที่ผ่านมาคุณพ่อเลยให้เข้าบนล่างเลยใช่ไหม
แม่นถูกต้อง
อืมครับเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดที่ผ่านมา อันนี้จะเป็นงวดที่สี่สิบแปดของคุณพ่อ
แม่นครับผม
สี่สิบแปดหลุดสองงวดของพ่อ
สามงวด
สามงวดนะครับ
จุดสาม
ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีที่สุดนะครับ
ดีอยู่ครับผม
ครับ ตัวเลขกับเป็นตัวเลขที่น่าติดตามนะครับสำหรับคุณพ่อไสวนะครับ
บนเนี่ยเขามาสองสามงวดเลยดิ
ครับอืม
อืม
แต่ว่าเพิ่งเฮ็ดสูตรใหม่เนี่ยที่ใกล้ๆเคียงกับบัดอาจารย์นี่แหละเหรอที่ไปใกล้ของเพิ่นน่ะอาจารย์นี่แหละดังมากน่ะ
อ๋อ อ่ะก็
อาจารย์ลุ้นดิที่ว่าใกล้เคียงกับเพิ่นดิ
เดี๋ยวสิว่าลอกกัน
ครับ
บ่ได้ลอกเด้อบัดนี้
บ่ บ่บ่แม่นสิเกี่ยวกับเพิ่นนี่ไปใกล้ๆเคียงเพิ่นเนาะสูตรอ่ะ
ครับ
หมายความหมายคือทุกอาจารย์นี่สามารถเฮ็ดตัวเลขมาคือกันได้อยู่แล้ว
เออ มันก็คล้ายๆคล้ายๆเคียงเพิ่นเพิ่นก็สิว่าไปเอานำเพิ่นบ่แม่นใกล้ใกล้เคียง
ครับ
มันก็มีเลขหนึ่งฮอดเลขสิบเนาะมันต้อง
สูตรพ่อเองเฉพาะตัวครับ
แม่นแม่น
คือกันอยู่แล้วเนาะเพอจับคู่นะคะ
เป็นสูตรของพ่อไสวโดยตรงไม่ได้ลอกเลียนแบบไผนะครับ
แม่น แม่น
อ่า
เฮ็ดจนเบิดคืนกับเมียนะ
ครับ
เขาเฮ็ดอีหยังก็บ่หลับบ่นอนหรอกวะ
ค่ะ
ครับ
เอาบ่ให้รู้ตัว
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ